ทุกคนต่างตกอกตกใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์นั้น เกิดขึ้นจากจุดนี้นะครับ พี่พายเมคา กำลังเดินไปที่โขงนะครับ ท่านผู้ชมฟังเสียงต้นฉบับนะครับ ล้มเมื่อสักครู่ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ
อุ๊ยน่าสงสารมากเลย
เกือบได้เรียกหน่วยฉุกเฉินนะครับ 1669 แต่โชคดียังลุกขึ้นมาได้นะครับ น้องพายเราจึงวิ่งหนีเข้าป่า เราจบคลิปด้วย
ไปดิไปดิ
วินาทีแรกที่มาถึงช้างโขงนี้นะครับ อยู่ที่โป่งอาจารย์แมว นี่กำลังขับรถผ่านมานะครับ
ไป
เราจะเลยไปด้านหน้านะครับ
กำลังถ่ายอยู่
นี่ผ่านพี่เจ้าหน้าที่ไปด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือโป่งอาจารย์แมวนะครับ แล้วก็จบด้วย ตอนเย็นขากลับนะครับ
อันนี้ชื่ออะไร
ช้างยังไม่เข้าป่า
นี่แม่มันนี่เป็นแม่พังเนี่ย
แต่หมดเวลาต้องกลับบ้านแล้วนะครับ
โอ้ยไม่ใช่ จ่าย่น
นี่ของอยู่นี่ของกำลังจะออก
ถ่ายไม่ได้แล้ว